คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ แนวทางรวมหวยหุ้นทั่วโลกเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะมีเสียงไก่นิดนึงนะคะไก่ดังเสียงไก่ขันดังมากค่ะเพื่อนๆเรามาดูของวันที่ยี่สิบห้าก่อนเลยนะคะเมื่อวานเราเข้า เด่นศูนย์นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รูดศูนย์นะคะก็เข้าทั้ง ห้างเสงนะคะเช้าบ่ายเลยเรามีศูนย์หนึ่งนะคะเข้าทั้งเช้าทั้งบ่ายแล้วเพื่อนๆก็จะเข้านะคะดาวโจนส์นะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆรูดเลขศูนย์นะคะเพราะว่าเด่นศูนย์ค่ะแล้วเราก็เข้า หุ้นเยอรมันนะคะเพื่อนๆศูนย์สอง แล้วเราก็เข้าไต้หวันเลขที่ต้อมชอบค่ะเพื่อนๆสี่เก้านะคะ เราเข้าไม่ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆส่วนมากเลขออกเป็นห้าเก้าเก้าห้าเยอะมากค่ะเพื่อนๆ เก้าห้าห้าเก้าเยอะมากเราไปตามกันต่อเลยนะคะ สำหรับหวย หุ้นค่ะรวมหวยหุ้นนะคะเพื่อนๆจะมีเลขห้านะคะ เลขศูนย์เลขเก้า เลขสองเลขเจ็ด แล้วก็เลขสี่นะคะเพื่อนๆเลขเด่นก็จะเป็นเลขนี้เลยนะคะเลขศูนย์กับเลขเก้าค่ะเมื่อวานเก้าออกเยอะมากเลยนะคะ มีเลขดังต่อไปนี้นะคะจะมีศูนย์หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ศูนย์สามนะคะ ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ เลขเก้าก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้านะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขสองค่ะ เลขสองก็จะมีสองสองนะคะ สองสามค่ะ สองหกนะคะแล้วก็สองเจ็ดค่ะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ ต้อมชอบหนึ่งแปดค่ะ สี่หนึ่ง เจ็ดสี่ ตัวสุดท้ายก็คือเจ็ดแปด เลขจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ารวมทุกหวยหุ้นเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดก็วิ่งเลขศูนย์นะคะ รูดเลขเก้านะคะ เพื่อนๆ เมื่อวานเก้าออกเยอะมากเราตามกันอีกวันนี้นะคะ เลขเก้านะคะ เพื่อนๆคะที่สำคัญอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆรอชมอ่า แนวทางลาวสตาร์นะคะ